สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ วันนี้ก็ได้หญ้าจากนะครับ จากน้องน้ำมนต์นะครับ วันนี้ แม่ครัวน้องน้ำมนต์นะครับ พี่นุ่นให้นะครับ ให้หญ้ามา50มัดกับมันแก้วนะครับ มันแก้ว มันแก้วสามถุงนะครับ ก็ขอขอบพระคุณอย่างมากนะครับแม่ FC ของน้องน้ำมนต์นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ให้โมเบลได้ทานนะครับหญ้าสวยๆเพิ่งจะได้ทานครั้งแรกเลยเนี่ย โมเบล ครั้งแรกหรือครั้งที่สองเนาะจำไม่ได้ หญ้าสวยครับ วันนี้ก็จะเอาไปให้โมเบล ชิมนะครับ เสียงสวยๆก่อนเร็ว เสียงก่อนเร็ว เสียง สวยๆเร็ว เอาเสียงรัวๆด้วยเสียงรัวๆ โยกใหญ่เลยนะครับ โยกใหญ่เลยโมเบล สาวสวยนะครับหิว สวยมากครับหญ้างามงามแห้งเสียงกันสวยแล้วเสียง กันแล้ว <laughs> แม่แม่ลายตาแล้ว <laughs> เอา เดี๋ยว ดูโมเบลกินนะครับแม่แม่ โมเบล กินดีนะครับ <laughs> คำใหญ่ๆ อร่อยมากโมเบลว่าอร่อยมากครับ อร่อยมากแม่แม่ เดี๋ยวให้อีกจักไม้มัดก่อนครับ เขาต้องแกะนี่นะบ่วะ หรือให้เลย เบล ดูนะครับหญ้าพ่อตัดให้หมดแล้วตอนนี้โมเบล หมดแล้วนะครับแม่แม่สเล้งหนึ่งนะครับ โมเบลก็เพิ่งได้เข้าบ้านเป็นวันแรกนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ดู <laughs> อยาก เบล ได้ให้กินนี่แหละ ฮึบ ฮึบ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  สลัดนะครับสลัดน้ำ ฮึบ กินข้าวใหญ่แห้งครับลูกสาว ไปกินแต่น้ำ FC เพิ่นครับ เขาต้องแกะนำบ่วะเนี่ย คือเขาให้เลยจั่งใด บรรยากาศรอบๆนะครับ คือบรรยากาศดีมากบ้านโมเบลนะครับ แม่ๆทุกท่านครับ บรรยากาศดีแฮงครับ อันนี้ก็เป็นสันไทยที่สันไทยเก่านะครับ เอาไว้ต่อเติม ก็จะมีเหล็กอยู่ข้างใต้นะครับ ตอนที่บ้านโมเบลนะครับ ล้มนะครับแม่ๆ อันนี้ก็จะเป็นอู่นะครับ อู่เอาไว้นอนเล่นกับโมเบลนะครับ ดูสายตาคือ หมดแล้ว สยางเอามาข้างนอกเนาะ ครับครู เอาไว้ให้โมเบลกินน้ำยามเว็น สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อควานนะครับ น้องโชคนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝาก Subscribe นะครับ ให้กับช่องนะครับ พังโมเบลของเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ แม่ๆ ขอบพระคุณครับ